London Vlog นะคะ จะปรับเป็น Living Alone in London นะคะ เห็นการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเริ่มต้นชีวิตบทใหม่หลังจากที่ซินเรียนจบที่อังกฤษค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะก็หางานแล้วก็interview เยอะมากๆ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่า A Week with me นะคะ เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้หลังจากเรียนจบค่ะ
ช่วงนี้นะคะซินก็interview บ่อยมากๆเลย ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ มาเราไปลุยกัน
ก็วันนี้นะคะซินมีสัมภาษณ์งานนะคะกับ HARRODS แล้วก็ Chanel ค่ะ
โอเค สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่คำถามมันเยอะมากๆเลยอะแบบ อันนี้สัมภาษณ์ของ HARRODS นะคะ ว่าตอนนี้คือแบบมียื่น full time ก็มีแบบ interview อะไรอย่างงี้บ้าง แต่ว่าตั้งแต่interview มานะคะของ HARRODS เนี่ย คำถามเยอะที่สุดแล้ว ก็ตอนแรกมาก็คือจะมีแบบ อ๋อแบบชื่ออะไรอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่สักพักก็จะเริ่มถามแล้วว่า เอ๊ะคิดว่าคำว่าแบบ luxury คืออะไร คิดว่าแบบ ถ้าตอนนั้นแบบเคยช่วยเพื่อนอะเพื่อนแบบว่ายังไงบ้าง หรือแบบช่วยเพื่อนยังไง หรือมีจนกระทั่งว่าแบบ what do you take like ownership อะยังไงอะไรเงี้ยคำถามคือเยอะกว่าตอนที่แบบสัมภาษณ์company ต่างๆอีกอะ
อันนี้นะคะก็คือก่อนที่เราจะแบบสัมภาษณ์ของแบบ HARRODS กับ Chanel เนี่ย เราสัมภาษณ์หลายที่มาก แล้วประสบการณ์มันก็คือแบบโหหลากหลายมาก คือมีทั้งแบบ สัมภาษณ์ตัวต่อตัว หรือว่าสัมภาษณ์ผ่านวิดีโอ สัมภาษณ์อัดวิดีโอ สัมภาษณ์แบบกลุ่ม แบบให้เข้าไปนั่งฟังสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมาก แต่ว่าแบบตั้งแต่สัมภาษณ์มานะคะ ต้องบอกว่าแบบของ Chanel ของ HARRODS อะ คำถามเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ยากกว่าเยอะมากๆ คำถามแนวแบบ logical จัดๆเลย
ต่างอีกอะแต่ก็คิดว่าอาจจะได้ก็ได้มั้งก็หวังว่าจะโอเคเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคือ หิวข้าวมาก เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากชุดนี้นะคะ เป็นชุดอื่นแล้ว สรุปเปลี่ยนใจแล้วนะคะทุกคนก็คือไม่ได้ทำกับข้าวแล้ว เพราะว่าพอดีเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับญาติ ยังไงอะเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าไปกินอะไรเนาะแล้วก็เปลี่ยน outfit เรียบร้อย เนื้อที่นี่ก็คือถูกมากเดี๋ยวให้ดู นี้ สองชิ้นใช่ไหม7.5 ปอนด์เนี่ยแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วย ถึงห้องแล้วนะคะ แบกมาเยอะมากมา เรามาเก็บของเข้าตู้เย็นก่อน ทำอาหารกันนะคะ โอ้ยขอโทษไฟมืดมาก อันนี้เป็นเซอร์รอยนะ แล้วก็เราซื้อมาได้ใน3 ปอนด์กว่าๆโคตรดีโคตรถูก ยังไม่ได้เปิดกระทะนะครับ ได้แล้วโอ๊ย น้อง
สำหรับใครนะคะที่อยากเรียนต่อที่อังกฤษนะคะ แล้วก็กำลังหาที่พักหรือว่าเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าจะพักที่ไหนดี ตรงไหนโอเค ตรงไหนไม่โอเคอะไรอย่างงี้นะคะ สามารถนะคะ register ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ จะมีพี่ๆ Amber Student นะคะ ในการช่วยหาว่าแบบเอ้ยโซนไหนน่าอยู่แถมคุม budget ได้ด้วยค่ะ ที่เขาช่วยฟรีนะคะ ก็พักจาก full time นะคะ มาทำ part time กันดีกว่า แล้ววันนี้นะคะเราก็เดี๋ยวจะมีไปถ่ายงานที่ตลาดตลาดหนึ่งของที่นี่ค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าอยู่ที่ไหนเนาะ เดี๋ยวเราก็นั่ง tube ไปทำงานกันดีกว่าค่ะ น้องหมาน่ารักหนูเมื่อกี้ วันนี้นะคะก็มาถ่ายงานแล้วเนาะก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาเดินที่ Camden Market ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ่ายงานที่ The Alley ค่ะ ก็เขามีเมนูใหม่นะคะ เป็น Strawberry Sandwich ก็ชวนมาค่ะ เมนูนี้นะคะ อาจจะดูไม่ rare เนาะแต่ที่นี่หายากมากเลยนะ ถ้าใครชอบกินขนมหรือ fine dining นะคะ ก็อย่าลืมไปตามกันนะ เมนูเพียบเลยจริงๆ สรรหา จริงๆนะคะ Camden Market เนี่ย เราคิดว่ามันน่าจะเปรียบเทียบได้กับแบบจตุจักรบ้านเราเนี่ยแหละ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะซินก็มาถ่ายของคาวกับน้องไมล่าเพิ่มเพราะว่าไมล่าก็ได้ถ่ายเหมือนกันค่ะวันนี้ ไปแล้วก็เดี๋ยวนะคะ เราจะไปเดินเล่นกันเนาะที่สวนหนึ่งนะคะ สวยมาก แล้วก็แบบจะต้องไปดูแบบพระอาทิตย์ตก ตามมาเลยดีกว่า ก็นะคะถ้าใครอยากมาที่นี่เนาะซินก็จะบอกว่าที่นี่ก็คือที่ Regent Park ค่ะ แต่ว่าตรง Regent Park เนี่ยด้วยความที่แบบมันใหญ่มากๆใช่ไหมทุกคะทุกคน ดังนั้นอะตรงเนี้ยมันก็จะมีโซนที่เรียกว่า Primrose Hill แล้วมันก็คือสวยมาก แล้วต้องมาตอนที่แบบพระอาทิตย์จะตกฟ้าจะดีที่สุดปะวิ่งขึ้นกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
เราเหนื่อยไม่ไหวอะทุกคน
วันนี้นะคะที่กินข้าวมาเนี่ยก็หมดละ เพราะว่าเราเดินไปเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อวิวที่สวยและงดงาม เพื่อทุกๆคนทีมนะคะ จะอดทนและพาทุกคนไปด้วยกันค่ะ เนี่ยเห็นไหมฟ้าแบบ พาสเทลพาสเทล
กว่าจะได้ Primrose Hill นะคะทุกคน
ที่นี่นะคะก็คือ Primrose Hill แล้วก็ Londoner เนี่ยก็ชอบมานั่งปิกนิกกันที่นี่แหละค่ะ อากาศหนาวมากช่วงนี้ คู่รักนับล้านนะคะอยู่บนนี้ <laughs> เราก็ถ่ายรูปกันซะหน่อยดีกว่าค่ะ ซิงกับไมล่าคืออยากได้รูปมาก เราก็เลยต้องมีขาตั้งกล้องด้วยนะคะทุกคน
มาก ถามเราว่า เอ๊ะ โทรศัพท์อยู่ไหน อยู่ไหนนะเวลา
เมื่อกี้เหยียบอยู่
โอ้โหเหยียบโทรศัพท์มันมืดมาก มันมืดแล้วไง
ยังไงก็เจอกัน EP หน้าค่ะ